โอเค วันนี้มารีวิวเครื่องคั้นน้ำผลไม้แบบ อัตโนมัติของ Hafele ประเทศเยอรมัน ซื้อมาจาก Shopee ใช่ป่ะ
ใช่อะ
ในราคาช่วง flash sale ก็ราคาประมาณ
29
29เป็นเครื่องคั้นน้ำผลไม้แบบ อัตโนมัติ มาแล้ว ถอดหัว
อืม ก็โอเคอยู่นะ
วัสดุดีป่ะ
ใช้ได้นะ
มีหัวเปลี่ยนให้เป็นมะนาวด้วยป่ะ
หัวเปลี่ยนมะนาว
หรือว่าในนั้นน่ะลองเปิดหัวเอาหัวส้มออกสิ
ใช้หัวเดียวกันนะ
ได้ป่ะไม่ได้
ออกไม่ได้นะ ออกได้
นั่นไงมีหัวเปลี่ยนเป็นมะนาวด้วย โอเคสองหัว เยี่ยมไปเลย เยี่ยมไปเลยเยี่ยมไปเลย ไฟเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเราไปซื้อส้มมาคั้นกันนะคะ ตอนนี้เราคั้นน้ำส้มแล้วนะคะ อันนี้หนึ่งฝา หนึ่งฝาส้ม ได้น้ำมาประมาณนี้ เดี๋ยวลองดูนะคะ ใส่เข้าไปนะคะ อีกฝาหนึ่ง กดลงไป แล้วก็
อืม
ลอง
หรือว่ากดนานไปหน่อย
ดูนะคะ
อ๋อมันมีตัวล็อกมันเหรอพี่
ใช่ ได้น้ำส้มมา
เดี๋ยวพี่ต้องอย่าเพิ่งส่งกล้องมา
แบบว่า ได้แต่น้ำมา ไม่มีเนื้อปน มีเนื้อปนนิดหน่อย
เดี๋ยวต้องกดไม่เลย ใช้นี่พอไหม
สะอาด โอเค เราก็จะได้กินน้ำส้มทุกวันแล้วนะคะ เหลือแค่ว่าเราต้องปลูกส้มนะคะ เสียบเข้าไป แล้วก็กดตรงนี้ปึ๊บน้ำส้มก็จะไหลลงมา
กาแฟดำไหมพี่ กาแฟต้ม
โอเค ใช้งานได้ดีจริง